สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมช่อง Pop Channel นะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาดูโป๊ยเซียนนะคะ ก็จะมีหลากหลายสีนะคะ ตอนนี้ย้ายมาเป็นพันดอกเล็กค่ะ นี่เลยนะคะ นี่เป็นสีแดง แล้วก็อันนี้ก็เป็นสีชมพูเข้ม ชมพูอ่อน อันนี้ก็เป็นชมพูเรื่อๆ เป็นพันดอกเล็กนะคะ ถ้าใครสนใจกิ่งโป๊ยเซียนสำหรับเอาไปชำเอง เรามีแบ่งนะคะ เพื่อนๆก็แอดไลน์เข้ามานะคะ แอดไลน์เข้ามาแล้วก็ส่งข้อความเข้ามาเหมือนเดิมนะคะ ว่าสนใจ กิ่งโป๊ยเซียนนะคะ เป็นกิ่งตัดสดนะคะ ความยาวก็แล้วแต่สายพันธุ์นะคะ ตัด ถ้าอย่างเป็นอันนี้เป็นสีชมพูดอกเล็กจิ๋วนะคะ พันแคะ ก็จะตัดประมาณนี้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ ติดกับต้นเขาเลย ตัดกิ่งเขาไปเลยนะคะ ก็จะขายกิ่งสดก็จะขายอยู่ที่กิ่งละ ยี่สิบบาทนะคะ ทุกสีเลย แต่ถ้าถ้ามีถ้ามีพันธุ์ดอกใหญ่ผสมด้วยก็พันธุ์ดอกใหญ่ก็จะอีกราคาหนึ่งนะคะ แต่ถ้าพันธุ์ดอกเล็กตอนนี้ก็จะแบ่งขาย กิ่งละยี่สิบนะคะ ความยาวแล้วแต่สายพันธุ์นะคะ ถ้าใครสนใจก็แอดไลน์เข้ามานะคะ เดี๋ยวป๊อปจะทิ้ง ไอ ดี ไลน์ไว้ให้นะคะเพื่อนๆ ถ้าสนใจก็ แอดไลน์กันเข้ามาแล้วเดี๋ยวป๊อปจะส่ง รูปภาพสีเพิ่มเติมให้อีกทีนะคะ ก็จะมีสีชมพูเข้มชมพูอ่อนสีแดง แล้วก็เป็น ลายก็มีนะคะ ก็มีหลายสีอยู่นะคะ อย่างอันเนี้ยเป็นสีชมพูอ่อนค่ะ สลับขาว แบบนี้ค่ะ ตรงใจกลางดอกจะเป็น สีตรงเกสรเนี่ยจะเป็นสีส้ม ถัดจากเกสรมาจะเป็นสีขาวอ่อนๆนะคะ แล้วก็ไล่มาถึงกลีบดอกปลายกลีบจะเป็นสีชมพูเข้มนะคะ ท่านี้ก็จะเป็นชมพูเข้มเลย แล้วก็มีสีเหลืองค่ะ สีเหลืองก็มีนะคะ พันธุ์ดอกเล็ก แล้วก็มีพันธุ์ ลายนะคะ ชมพูสลับขาวแบบนี้ค่ะ นี่เลยนะคะ ถ้าเพื่อนถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่สนใจ กิ่งโป๊ยเซียนก็แอดไลน์เข้ามานะคะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชื่นชอบคลิปวิดีโอเนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ กดติดตามไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ